นี่แหละนี่แหละครับเป็นผลที่ได้จากการที่เรา ปรับปรุงดิน สวัสดีครับเกษตรนายกวันนี้เราจะมาแก้ไขดินครับดินที่เรา ปลูก ไปนานๆแล้วเนี่ยเราเติมปุ๋ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะฮะมันทำให้ดินมันเหมือนกับว่าดินมันจะเป็นปุ๋ยปุ๋ยทั้งหมด ตอนนี้เราจะมาปรับสภาพมันโดยการจะเพิ่มดินเข้าไป เราจะใช้ดินเก่าหนึ่งหนึ่งส่วน แล้วก็จะใช้ดินดินใหม่นะฮะดินดินใหม่นี่อีกสองส่วนแล้วเราก็จะผสมกับขี้วัวอีกสองส่วน แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามัน สภาพจะดีขึ้นไหมลักษณะเหมือนกับว่าเวลาเราเติมปุ๋ยบ่อยๆเนี่ยดินนี้ใช้เวลาประมาณสามปีแล้วไม่เคยเติมดินเข้าไปเลย ลักษณะคล้ายๆมันเหมือนมันเป็นปุ๋ยทั้งหมดมันไม่ใช่มันไม่เป็นดินปลูกฮะต้นไม้ปลูกไปแล้วมันเหลือง เราก็จะมาแก้ไขกันนะฮะเราจะมีขั้นตอนการทำประมาณนี้ครับ ไปติดตามมาได้เลยครับ อันนี้เราก็จะมาผสมดิน คือดินปลูกเก่าเรานะครับ ลักษณะของดินคือช่วงแรกที่เราผสมนี่มันแทบจะไม่มีดินแล้วเราก็เติมอินทรีย์วัตถุไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ไปมามันกลายเป็นปุ๋ยฮะมันไม่มีดิน แล้วปลูกไปผักมันเริ่มเหลืองเหมือนว่ามันมันมันมีปุ๋ยมากกว่าดินนะฮะตอนนี้เราก็เลยจะมาปรับใหม่ โดยการที่เราจะเติมดินเข้าไป นะครับเราจะใช้ดินสองส่วนแล้วก็ดินเก่าเนี่ยหนึ่งส่วนเราจะใส่ขี้วัวอีกสองส่วนนะครับ จากนั้นเราก็จะคลุกให้เข้ากันก่อน ก็ไม่ถึงขนาดจะต้องกลับให้เท่ากันทั้งหมดหรอกครับเพราะว่าหลังจากเราหมักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคลุกให้มันเข้ากันใหม่ดี เที่ยวนี้เราจะใส่ขี้วัวให้หมดนะฮะใส่ขี้วัวเยอะเลยอันนี้เรา อ่างนี้เราใช้ไปประมาณ ขี้วัวถุงครึ่งนะครับเนี่ย เราจะหมักไว้เดือนหนึ่งรดน้ำไม่ให้ ไม่ให้มันแห้งฮะคอยมันดูแลความชื้นไว้ <coughs> คลุกขี้วัวมันเข้ากับดิน คือถ้ามันเป็นแปลงที่ทำอยู่บนดินจะดีกว่านี้ครับอันนี้คือเราไม่มีไม่มีพื้นที่ที่เป็นดินในบ้านเรามีแต่คอนกรีตนะฮะ ถ้าเราทำกับแปลงที่เป็นดินมันจะดีพวกจุลินทรีย์ทำธรรมชาติในดินก็จะมาครับ แต่นี้เราอาศัยแค่จุลินทรีย์ในขี้วัวอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำครับ ไปเราจะรดด้วยน้ำหมักขี้วัวก่อนครับแล้วเราค่อยรดน้ำเปล่าตาม จากน้ำขี้วัวที่เราแช่น้ำไว้ เดือนหนึ่งนะครับ ใส่บัวได้มันก็ดีครับแต่ใส่บัวแล้วรูมันตัน พอเรารดน้ำเนี่ยมันก็จะทั่วเอง เราจะรดด้วยน้ำเปล่านะครับตามไป ครับครั้งแรกเราก็จะรดน้ำจนชุ่มนะครับเนี่ยชุ่มแล้วแล้วเราก็จะคอย รักษาความชื้นมัน จะคอยมันรดน้ำไม่ให้มันแห้งครับเดี๋ยวเราจะใช้ฟางคลุมหรือใช้ผ้าพลาสติกคลุมก็ได้ครับเดี๋ยวเราใช้ผ้าพลาสติกคลุมไว้ก่อน นี่ครับอันนี้ก็คือเป็นดินที่เราได้แก้ไขไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่ครับลักษณะดินจะเป็นแบบนี้แล้ว มันจะนี่ครับ มันจะมีมี มีเนื้อดินอยู่นะแล้วก็จะมีความร่วนซุย นี่ครับลักษณะเห็นไหมครับผักมันจะเขียวคือก่อนหน้านี้เวลาเราเอาต้นกล้ามาลงปลูกเนี่ยผักมันจะเหลืองครับมันเหลือง คิดว่าปุ๋ยมันจะเยอะเกินไปครับเพราะว่ามันเราเติมแต่อินทรีย์วัตถุกับเติมปุ๋ยหมักเข้าไปแต่เราไม่ได้มีดินเพิ่มเข้าไปเลย แล้วเวลาเราปลูกแต่ละรอบทีต้นพืชเรามันใช้มันใช้ปุ๋ยไม่หมดฮะมันก็เลยมีปุ๋ยเหลือแล้วปลูกรอบใหม่เราก็เติมปุ๋ยไปเรื่อยๆจนกลายจนในวัสดุปลูกเรากลายเป็นปุ๋ยไปครับมันก็เลยมีปัญหาว่าต้นไม้เราจะเหลืองคือเหมือนปุ๋ยมันเกินนะครับเนี่ยดูอย่างนี้เขียว นี่ครับสังเกตดูได้ครับว่าต้นต้นกล้ามันจะต้นมันจะเขียวสดมาเลย อันนี้จะมีต้นแปลกปลอมอยู่ต้นครับเหมือนว่าหลังจากเราปลูกไปแล้วแมวมันขึ้นมาแล้วมันเหยียบต้นหักเราเลยเอา อันนี้น่าจะเป็น butterhead เรามาใส่แทน นี่ครับเนี่ย สังเกตมีปริมาณดินนะฮะมันจะเป็นดินแล้วมันจะซุย มีดินบ้าง ก่อนหน้านี้มันจะแทบไม่มีดินเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและจะพยายามจะทำคลิปให้ เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหลายๆคลิปครับ สวัสดีครับ